สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้ครัวบ้านๆของเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกงเขียวหวานนะคะ เขียวหวานคอหมูค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เห็นไหมในกระทะของเรานี่ก็จะเป็น นี่หลบนิดนะคะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นคอหมูนะคะ เราเอาไปเคี่ยวกับกะทินะคะ ให้เขา อะไรคะ ให้เขาแบบว่าแซ่บๆอะค่ะ นะคะ สัก2พุ่งนะคะ จากนั้นเราก็เอาขึ้นค่ะ แล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำกะทิค่ะ กะทิวันนี้เราใช้กะทิสด200 กรัมนะคะ เอากะทิใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเราจะเคี่ยวกะทินะคะ กับ เคี่ยวกะทิกับพริกค่ะ นี่คือพริกของเรานะคะพริกแกงเขียวหวานค่ะ พริกแกงเขียวหวาน3ช้อนโต๊ะนะคะ หอมค่ะพริกต้องตำเองนะคะกะทิต้องคั้นเองพริกต้องตำเองนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ ค่ะใส่ลงไปค่ะ เอาเคี่ยวให้แตกมันนะคะ ขณะที่เรารอนะคะ รอค่ะ รอกะทิให้แตกมันนะคะ เคี่ยวแป๊บหนึ่ง หอมมากเลยค่ะ แกงนี่นะ ถ้าเราจะทำให้อร่อยนะคะ ไม่ว่าจะทำแกงอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะต้องวัสดุที่เราใช้เนี่ยจะต้องเขาเรียกว่าอะไรสดใหม่ค่ะ นะคะกะทิสดพริกสด นะคะพริกต้องตำใหม่ๆถึงจะอร่อยนะคะเดือดแล้วค่ะ นะคะ เราก็จะค่อยๆใส่ กะทิลงไปอีกค่ะ นะคะ เคี่ยวสักนิดหนึ่งให้แตกมันน้ำจะได้สวยค่ะ นะคะ เอาพอประมาณไม่ต้องมากเกินไปนะคะ เริ่มแตกมันแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม สวยงามค่ะ สีสวยนะคะ <laughs> สีของเราสวย จากนั้นเราก็จะใส่อันนี้ค่ะ เดี๋ยวยืนนิดนะคะ เพราะว่าไม่ถนัด ใส่คอหมูนะคะ คอหมูที่เราตุ๋นไว้เมื่อสักครู่อะค่ะ ใส่ลงไปกับพริกนี้ค่ะ ให้เขาไปเคี่ยวกันค่ะ หอมมากเลยนะคะกะทินะคะ กะทิของเราแตกมันค่ะ <laughs> อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปค่ะ เคี่ยวสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้กะทิแตกมันแล้วก็ให้พริกเขาอะไรคะแซ่บๆไปกับเนื้อหมูนะคะไม่ใช่เนื้อหมูคอหมูค่ะ อร่อยนะคะ ลองทำดูค่ะ เติมน้ำอีกสักนิดนะคะน้ำนี้ไม่ต้องเยอะมากนะคะขลุกขลิกพอค่ะ นะคะจากนั้นจะเติมน้ำปลาค่ะ น้ำปลาสัก2 ช้อนนะคะ โดยประมาณนะคะ2 ช้อน ปรุงค่ะปรุงรสถ้าชอบน้ำตาลก็น้ำตาลสักหน่อยนะคะถ้าชอบเขาเรียกว่าอะไรออกหวานๆนิดนึงแต่จริงๆแล้วกะทินี่ก็หวานอยู่แล้วค่ะจากนั้นก็จะเป็น มะเขือพวงค่ะมะเขือพวง50 กรัมนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกหมูไปค่ะหมูก็ประมาณสัก200 กรัมนะคะ แล้วจากนั้นก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรใบ อะไรคะ หอมๆมากค่ะ ใบอะไรเอ่ย ใบมะกรูดค่ะ อันนี้ก็จะเป็น มะเขือเปราะค่ะมะเขือเปราะสัก4 ลูกนะคะ ใส่ลงไปค่ะเคี่ยวให้กลมกลืนค่ะถ้าชอบเปื่อยนะคะก็ นานนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าชอบกรุบๆก็2 พุ่งก็พอละค่ะ นะคะ2 พุ่งพอนะคะจากนั้นก็จะเติมน้ำอีกสักนิดนะคะ พอเนี้ยน้ำขลุกขลิกพอค่ะไม่ต้องน้ำเยอะนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะแล้วก็กินกับอะไรคะ ใครชอบพริกก็พริกโรยหน่อยได้นะแล้วก็กินกับขนมจีนก็ได้ค่ะ ลองชิมสักนิดนะคะชิมด้วยกันค่ะ อร่อยค่ะ กำลังดีเลยค่ะ <laughs> เค็มหวานหวานด้วยกะทินะคะนี่เราไม่ได้หยอดน้ำตาลนะคะเพราะว่าคนทำไม่ชอบน้ำตาลค่ะ ถ้าใครชอบน้ำตาลก็ใส่ได้นะคะสักช้อนหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เรากินกรุบๆนะคะถ้าใครชอบเปื่อยก็เปื่อยหน่อยแล้วก็จะโรยด้วย อะไรคะหอมๆมาค่ะ กะเพรากะเพรานะคะ โรยลงไปนะคะจะได้หอมๆจากนั้นก็ดับไฟค่ะ เห็นไหมคะสวยงามค่ะเห็นไหมถ้าจะให้สวยก็โรยด้วยพริกนิดหนึ่งนะคะจับให้ดูทั้งกระทะเลยค่ะ สวยงามค่ะสวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะและที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามค่ะติดตามกันมาแล้วเยอะนะใกล้จะถึงใกล้ความจริงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ